สวัสดีค่ะ วันนี้มาอัปเดตราคาทองวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม สองห้าหกสี่ นะคะ ซึ่งราคาทองตลอดทั้งสัปดาห์นี้นะคะ มีการปรับลดลงรวมอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทค่ะ
เดี๋ยวเราไปดูราคาทองกันเลยนะคะ ก่อนที่จะไปดูฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม หรือกด Subscribe ด้วยนะคะ
ค่ะ ราคาทองณวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม สองห้าหกสี่ นะคะ ราคาทองแท่ง เก้าสิบหกจุดห้า ขายออกอยู่ที่ สองหมื่นหกพันสองร้อย บาท รับซื้ออยู่ที่ สองหมื่นหกพันหนึ่งร้อย บาท ส่วนทองรูปพรรณ เก้าสิบหกจุดห้า นะคะ ขายออกอยู่ที่ สองหมื่นหกพันเจ็ดร้อย บาท รับซื้ออยู่ที่ สองหมื่นห้าพันหกร้อยสามสิบห้า บาท ห้าสิบหก สตางค์ค่ะ
ส่วน spot gold เมื่อคืนมีการปรับขึ้นเล็กน้อยนะคะ เนื่องจากนักลงทุนมีการเข้าซื้อสินทรัพย์ที่ปลอดภัยค่ะ รวมถึงความกังวลเกี่ยวกับการส่งมอบวัคซีนต้านไวรัสโควิด สองพันสิบเก้า ที่มีความล่าช้าค่ะ spot gold ล่าสุดอยู่ที่ หนึ่งแปดสี่แปดจุดหนึ่งศูนย์ ดอลลาร์ต่อออนซ์ค่ะ ส่วนทองคำโลกนะคะ ล่าสุดอยู่ที่ หนึ่งแปดสี่เจ็ดจุดเจ็ดสี่ศูนย์ ค่ะ บวกขึ้นอยู่ที่ ศูนย์จุดสองแปดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ และค่าเงินบาทนะคะ ล่าสุดอยู่ที่ ยี่สิบเก้าจุดเก้าหนึ่งศูนย์ ค่ะ ลดลงอยู่ที่ ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
มาดูกันต่อในส่วนของราคาทองรูปพรรณนะคะ ก็จะมีทองครึ่งสลึง หนึ่งสลึง สองสลึง หรือ ห้าสิบ ตังค์ แล้วก็ หนึ่ง บาทนะคะ ราคานี้ยังไม่รวมค่ากำเหน็จนะคะ ซึ่งค่ากำเหน็จของแต่ละร้านจะแตกต่างกันออกไป ขึ้นอยู่กับรุ่นและก็น้ำหนักต่อกรัมของราคาทองแต่ละชนิดนะคะ
ดูกันต่อในราคาทองออสลิส ฮั่วเซ่งเฮง แล้วก็แม่ทองสุกกันเลยค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์สมาคมค้าทอง และราคาทองคำ ดอทคอม ค่ะ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe หรือกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจและจะไม่พลาดคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ